โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สงครามยุคใหม่ รัสเซีย ยูเครน ใครจะชนะ ถึงวันนี้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็เข้าวันที่สิบแล้ว ข่าวในสนามรบที่ออกมาดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยชัดเจน เรารู้ว่ารัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนหลายทิศทาง บางเขตโดยเฉพาะทางใต้ ก็สามารถยึดพื้นที่และเมืองสำคัญ เช่นเมืองท่าได้แล้ว เขตอื่นๆรวมถึงเมืองใหญ่ อันดับสอง และเมืองหลวง ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถรุกรบเข้าประชิดห่างจากเขตเมืองเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตร เป็นไปได้ว่าอีกไม่นานก็อาจจะยึดครองเมืองได้สำเร็จ ชัยชนะในยูเครนของรัสเซียนั้นอยู่แค่เอื้อม เมื่อคิดถึงรัสเซียนั้นเป็นมหาอำนาจและมีขนาดใหญ่กว่ายูเครนมาก ถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับหมาป่าที่ต่อสู้กับลูกแกะ ยังไงก็ชนะไม่ช้าก็เร็ว แต่ทั้งหมดนี้จริงหรือ ในฐานะที่ชอบศึกษาติดตามเรื่องของสงครามระหว่างมนุษยชาติ โดยเฉพาะในกรณีของสงครามโลกครั้งที่สอง และติดตามการเปลี่ยนแปลงสังคมและการเมืองของโลก โดยเฉพาะในช่วงหลายสิบปีมานี้ ผมเองมีมุมมองต่อสงครามรัสเซียยูเครนต่างจากคนส่วนใหญ่อย่างสิ้นเชิง ประการแรกก็คือ สงครามนี้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วภายในเวลาชั่วข้ามคืน และถึงวันนี้มันได้กลายเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้ไปแล้ว เหตุผลที่เป็นอย่างนั้น ผมคิดว่ากลุ่มนาโต้มองว่าปูติน รัสเซียกำลังก้าวร้าว และต้องการนำรัสเซียกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่แบบอดีตโซเวียต คล้ายๆกับกรณีที่ฮิตเลอร์เยอรมันก่อสงครามในช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งตอนนั้นฝ่ายสัมพันธมิตรไม่กล้าขัดขวางหรือทำอะไร เพราะกลัวเกิดสงครามใหญ่ ดังนั้นในรอบนี้พันธมิตรซึ่งก็คือนาโต้ก็มีบทเรียนแล้วว่าถ้ายังนิ่งเฉยก็จะนำไปสู่สงครามใหญ่หรือสงครามโลกอีก จึงต้องขัดขวางและต่อสู้เพื่อที่จะตัดไฟแต่ต้นลม ประการที่สองที่ผมน่าจะเห็นต่างก็คือ ผมคิดว่าเวลาที่ผ่านมาแค่สิบวันนั้น ดูเหมือนว่ารัสเซียไม่ได้ชนะหรือได้เปรียบอะไรเลยในสงคราม ผมเองคิดว่ารัสเซียกำลังเสียเปรียบและอยู่ในภาวะที่จะยากลำบากมาก ในที่สุดแล้วก็จะพ่ายแพ้แบบหายนะ แบบเดียวกับที่เยอรมันประสบในสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากที่อเมริกาประกาศเข้าสงครามร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร สองปีหลังจากเริ่มสงคราม ในวันนั้นถ้าวิเคราะห์ดูก็จะเห็นว่าฝ่ายอักษะและเยอรมันต้องแพ้สงครามอย่างแน่นอน เหตุก็เพราะว่าอเมริกานั้นเป็นประเทศใหญ่มาก และมีทรัพยากรมหาศาล ไม่มีทางที่เยอรมัน ญี่ปุ่น และอิตาลีจะต่อกรได้เลย ทั้งๆที่ในวันนั้นเยอรมันและญี่ปุ่นกำลังรุกรบและมีชัยทั่วโลก ทั้งญี่ปุ่นและเยอรมันต่างก็มองว่าอเมริกานั้นไม่มีอาวุธ ไม่มีทหารที่มีประสบการณ์ และเป็นประเทศที่ประชาชนและวัฒนธรรมอ่อนแอ ไม่พร้อมที่จะต่อสู้อะไรทั้งนั้น ซึ่งก็เป็นการมองที่ผิดพลาดอย่างถึงที่สุด บางทีอาจจะเป็นเพราะผู้นำของประเทศไม่เข้าใจหรือมีอคติ กลับมารอบนี้ก็อีกเช่นกันที่ได้บทเรียนจากประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ไม่ปล่อยเวลาไป สองปีก่อนที่จะประกาศสงครามกับรัสเซีย พวกเขาแทบจะประกาศสงครามทันทีตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกยูเครน บางทีนักวิชาการสงครามคงได้เรียนรู้แล้วว่ายังไงกลุ่มนาโต้ก็ชนะแน่ เพราะคำนวณดูแล้วว่าตนเองมีพละกำลังมากกว่ารัสเซียอย่างเทียบกันไม่ได้ พลังหรือศักยภาพทางเศรษฐกิจ ซึ่งจริงๆก็รวมถึงการรบและสงครามของรัสเซีย วัดจากผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือ จี ดี พี นั้นเล็กกว่ากลุ่มนาโต้มาก และน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นก็คือรัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์มากเท่าๆกับนาโต้ ซึ่งถ้ามันนำถูกนำออกมาใช้ก็สามารถทำลายล้างโลกได้ ดังนั้น นาโต้ต้องใช้วิธีการต่อสู้รูปแบบใหม่ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือสงครามการค้าและข่าวสารข้อมูลที่นาโต้มีมหาศาล ในขณะที่รัสเซียมีน้อยมาก โลกยุคใหม่ที่เป็นโลกาภิวัตน์นั้นมีประเทศน้อยมากที่สามารถอยู่ได้โดยตนเองไม่ต้องพึ่งคนอื่น ทรัพยากรต่างๆในโลกที่นำมาเลี้ยงดูผู้คนและทหารผลิตสินค้าและอุปกรณ์ที่จำเป็นรวมถึงอาวุธต่างก็ผ่านเครือข่ายการขนส่งทางเรือและอากาศ การชำระเงินและแลกเปลี่ยนสินค้าก็ต้องอาศัยตัวกลางที่ส่วนใหญ่ก็เป็นของรัฐหรือประเทศที่ก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศในกลุ่มนาโต้ ดังนั้นในขณะที่สงครามโลกครั้งที่สอง เรือดำน้ำหรือเรืออูของเยอรมันเป็นกำลังสำคัญทางสงครามที่คอยโจมเรือฝ่ายสินค้าของฝ่ายสัมพันธมิตร ไม่ให้ขนสินค้าและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้อังกฤษ สงครามรัสเซียกับนาโต้กลับกลายเป็นการแซงชั่นของฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ไม่ให้เรือสินค้าของตนขนสินค้าให้รัสเซีย ในด้านการเงินเอง สถาบันการเงินของรัสเซียก็ถูกแซงชั่นไม่ให้ใช้ระบบการโอนเงินสากล สวิฟต์ ซึ่งทำให้รัสเซียมีปัญหาในการซื้อขายสินค้าที่จำเป็น หรือการค้าระหว่างประเทศ ดังนั้น ถึงแม้ว่ารัสเซียเองจะมีเงินแต่ก็ซื้ออะไรไม่ได้ ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น เงินสำรองที่สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกับนานาชาติ ก็เป็นเงินของศัตรู คือเงินดอลลาร์ ซึ่งสามารถถูกแช่แข็งเอาไปใช้ไม่ได้ ทั้งหลายทั้งปวง ทำให้ผู้คนเฉพาะอย่างยิ่งคนรัสเซียขาดความมั่นใจในเงินรูเบิลอย่างหนัก เพราะเงินนั้นไม่สามารถนำมาเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์ที่สามารถนำไปใช้ที่ไหนก็ได้ ผลก็คือเงินรูเบิลตกลงมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์ในชั่วข้ามคืน และก็ส่งผลต่อไปถึงตลาดพันธบัตรและตลาดหุ้นที่ตกลงมามาก กลายเป็นวิกฤต ดัชนีตลาดหุ้นตกลงมาแรงหลายสิบเปอร์เซ็นต์จนต้องปิดตลาดจนถึงวันนี้ เช่นเดียวกันกับสถาบันการเงินขนาดใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ก็แทบจะล้มละลาย ข้อสรุปก็คือ ประเทศรัสเซียแทบจะล้มละลายแล้ว แบบนี้จะต่อสู้สงครามได้อย่างไร สงครามการค้าและการเงินยังไม่พอ สงครามข้อมูลข่าวสารถูกนำมาใช้อย่างเต็มพิกัด ความไม่ชอบธรรมของรัสเซียต่อการบุกยึดยูเครนและทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ รวมถึงเด็กเล็กที่ต้องตาย หรืออพยพหนีตายออกนอกประเทศในขณะที่พ่อต้องกลับไปจับปืนต่อสู้กับผู้รุกรานรัสเซีย ถูกกระจายออกไปทั่วโลกอย่างกว้างขวางในชั่วข้ามคืน โดยสื่อของฝ่ายนาโต้ที่ครอบงำโลกอยู่ นี่ก็แตกต่างจากสงครามโลกครั้งที่สอง ที่แม้แต่เรื่องของคนยิวถูกฆ่าตายในค่ายกักกันของเยอรมันเป็นล้านล้านคน เป็นเวลาหลายปีก็ไม่เคยถูกนำเสนอเลย ดังนั้นมติมหาชนโลกต่อรัสเซียจึงเป็นลบอย่างหนัก ในแทบทุกวงการ ตั้งแต่บริษัทธุรกิจระดับยักษ์ของโลก รวมถึง Apple Facebook Toyota ต่างก็ระงับการทำธุรกิจกับรัสเซีย แม้แต่แวดวงของการกีฬาที่คนเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ก็ต่อต้านรัสเซีย และไม่ยอมให้รัสเซียร่วมเล่นด้วย ตอนนี้ถ้าคุณเป็นบริษัทหรือสถาบันระดับโลก และคุณไม่ทำอะไรที่เป็นการประท้วงหรือไม่เห็นด้วยกับการบุกของรัสเซีย คุณก็คือหมาหัวเน่า และคนจะไม่ร่วมสมาคมหรืออุดหนุนสินค้าของคุณ การถูกโดดเดี่ยวนั้นในช่วงแรกคุณก็จะเศร้าหมอง ในระยะยาวคุณตาย และในที่สุดคนรัสเซียเองก็จะต้องบอกปูตินว่าคุณต้องจบแล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่นาโต้ต้องการ ถ้าจนตรอกจริงๆ รัสเซียยังมีระเบิดนิวเคลียร์ที่จะใช้ได้ แต่รัสเซียจะกล้าใช้หรือ ปูตินอาจจะมีอำนาจสั่งและสั่งได้แต่คนที่ทำก็จะต้องมีหลายคน เช่น ผู้บังคับบัญชากองทัพ และเขาจะทำหรือ ถ้านาโต้ก็ยังไม่ได้ยิงนิวเคลียร์หรือข่มขู่ว่าจะทำ ว่าที่จริง นาโต้ไม่ได้ประกาศด้วยซ้ำว่าเป็นคู่สงคราม ดังนั้นสงครามนิวเคลียร์ก็คงไม่เกิด นิวเคลียร์นั้นที่จริงเป็นอาวุธที่ใช้ป้องกันไม่ให้เกิดสงครามใหญ่โดยเฉพาะระหว่างประเทศใหญ่ๆของโลก เพราะทั้งสองฝ่ายรู้ว่าถ้ายิงออกไปตัวเองก็จะตายด้วย แต่นิวเคลียร์นั้น ไม่ได้ทำให้คุณชนะสงคราม แม้แต่มหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกอย่างอเมริกาก็แพ้สงครามเนืองๆต่อประเทศที่เล็กกว่ามาก และที่แพ้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องของการยิงปืน ขีปนาวุธ หรือระเบิดเลย แพ้เพราะเรื่องของข้อมูลข่าวสารทั้งนั้น ในสงครามยุคใหม่แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รัสเซียกำลังทำผิดพลาดมาก บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าปูตินแก่เกินไป และมีชีวิตอยู่ในโลกของความขัดแย้งรุ่นเก่า จึงไม่รู้ว่าโลกเปลี่ยนไปเกือบหมดแล้ว การที่ยังสามารถตัดสินใจแทนคนทั้งประเทศได้นั้น ก็เพราะอำนาจเผด็จการที่ยังมีอยู่มากในรัสเซีย ซึ่งมักทำให้ประเทศเสียหายหนัก และก็เป็นแบบนี้ในทุกประเทศที่เป็นเผด็จการทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในฐานะนักลงทุนที่ต้องอิงกับพื้นฐานของประเทศ ผมได้เห็นความเสียหายจากการลงทุนในตลาดหุ้นของประเทศที่เป็นเผด็จการมากขึ้นทุกที หุ้นของประเทศเหล่านั้นบางทีหรืออาจจะเป็นส่วนใหญ่ก็มีราคาถูกมาก จนเรียกได้ว่าเป็นหุ้น วี ไอ แต่โชคดีที่ไม่ได้เข้าไปลงทุน เพราะสุดท้ายผู้นำก็ใช้อำนาจเผด็จการที่เป็นผลเสียหายแก่หุ้น และเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นก่อนลงทุนก็ต้องวิเคราะห์ประเด็นนี้ก่อน ผมเองคิดว่าถ้าประเด็นก็คือเป็นเผด็จการ แต่อำนาจไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียว แบบนี้ก็อาจจะยังพอรับได้ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.นิเวศน์ เหมวชิระวรากร